จากรุ่นพี่ระดับปริญญาเอกนะคะมาต่อกันที่รุ่นน้องระดับปริญญาตรีกันบ้างกับหนุ่มน้อยหน้าใสน้องพละ ฮอร์โมนหรือว่าน้องสกายนั่นเองค่ะที่ตอนนี้เป็นเฟรชชี่ของคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนุ่มสกายบอกกับเรานะคะว่าจากการที่เขานั้นเป็นเด็กม.ปลายย้ายมาสู่ชีวิตนักศึกษาถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเลยทำให้เขานั้นได้เห็นโลกใหม่เพิ่มมากขึ้นพบเพื่อนหลากหลายมากขึ้นจากที่เคยมีแต่เพื่อนผู้ชายค่ะนอกจากนี้นะคะรุ่นพี่ที่คณะก็ต้อนรับดีมากๆแต่คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าไม่ได้อภิสิทธิ์เหนือคนอื่นเลยอย่างที่เคยมีกระแสดราม่ามาก่อนนั่นเองซึ่งตอนนี้หนุ่มสกายก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับเพื่อนใหม่รวมถึงกิจกรรมไหว้ครูด้วยส่วนการเรียนตอนนี้นะคะก็เริ่มได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วซึ่งสาขาที่เรียนนั้นจะต้องเรียนถึงสามภาษาด้วยกันนั่นก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษค่ะส่วนอีกหนึ่งภาษานะคะน้องสกายจึงเลือกเรียนภาษาบาฮาซาของอินโดนีเซียเพราะว่าคิดว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่น่าสนใจและเปิดโลกอาเซียนให้ตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อ่ามันจะเป็นเรียนสามภาษาฮะก็มีไทยอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาที่สามก็คือเราต้องเลือกเรียนว่าจะเลือกภาษาอะไรครับผม มีภาษาในอาเซียนแล้วก็มีสเปนจีนโปรตุเกสพวกนี้ก็มีครับผม ตอนนี้ผมเลือกลงภาษาอินโดนีเซียครับผม รู้สึกอยากอยากเรียนอยากเรียนเกี่ยวกับอินโดนีเซียก็สนใจฮะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเราก็ กำลังเปิดรับอาเซียนใช่ไหมฮะแล้วก็ อนาคตเราอาจจะมีเศรษฐกิจร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยฮะเราก็อยากจะเตรียมตัวให้พร้อม
โอ้โหแบบนี้นะคะเหล่าแฟนคลับต้องรีบไปศึกษาภาษาอินโดนีเซียไว้พอพูดคุยกับน้องพละนั่นเองค่ะ